โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มัทก้า Channel ครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวกับพี่อ้นพี่แจ็คนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดสกลนครครับผมอยู่เขื่อนน้ำอูนครับ อันนี้ผมมาครั้งแรกนะครับ ผมขออนุญาตพูดไทย เป็นคลิปนะครับ
อืม
บรรยากาศดีมากเลย คนก็มาชมวิวเอาบรรยากาศผ่อนคลายเนาะ เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ใส่แมสอะตอนนี้ก็พูดก็ อยู่กับพี่ๆทุกวันไม่ต้องใส่ก็ได้หรอกมั้ง ตอนนี้เราก็มาสามลำครับนี่ครับ ก็จะรีวิวรถสักหน่อยนะครับผมรอเจ้าของรถอยู่ รอเจ้าของรถเตรียมกล้องอยู่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่าไบเกอร์ชวนเที่ยวนะครับผมเป็นเพจหรือเปล่า
เป็นเพจเป็นเพจ
ไบโก้ชวนเที่ยวด้วยนะ
ชวนเที่ยวครับ
โอเคไบเกอร์ชวนเที่ยวครับผมนะ นี่ครับผม นี่รถพี่อ้น
ครับ สวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้พี่อ้นรีวิวให้ดูนะครับผมเดี๋ยวรอรอชมเลย ดูดู ไบเกอร์พกกล้องงา
เออ
ไบเกอร์
อันนี้รุ่นรุ่นอะไรนี่
บรรยากาศ รุ่นอะไร
อ่าเขาเรียกว่าถ้าจะเป็นตระกูลคือ ฮาร์เลย์เดวิสันครับ ฮาร์เลย์เดวิสันสปอร์ตมันจะเป็นแบ่งเป็นรุ่นคือสปอร์ตเตอร์จะเป็นทรงนี้จะเป็นทรงตัวเล็กรุ่นเล็กของฮาร์เลย์
ครับ
เอามัดถามอะไรไหมครับมาเข้าเฟรมเลย อ่ะก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเทียบเปรียบเทียบคือตัวท็อปก็คือ เขาเรียกว่าอ่า สี่สิบแปด สี่แปด
เครื่องเท่าไหร่พี่
เครื่องตัวนี้อ่าเขาเรียกกันอยู่คือ หนึ่งพันสองร้อยซีซี เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ครับ
เครื่องพันสอง
เครื่อง Milwaukee Eight เป็นเครื่องตั้งแต่ ใช้มานานมากแล้วซึ่งฮาร์เลย์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมันนะเนาะแต่ถ้าเป็นหลังจากต่ำกว่าปีสิบสอง ปีสองพันสิบไปมันจะเป็นคาบูมันจะต้องจูนนะจูนจูน จะดับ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 อย่างเงี้ยครับ
ของแต่งมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าถ้าถามของแต่งนะคือเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ว่าเอาคร่าวๆก่อนเลยที่เห็นชัดๆเลยก็คือท่อ Vance and Hines ฮาร์เลย์เนี่ยมันต้องทำสามอย่างครับ พูดได้เลยคือท่อกรองอากาศนี่ไออยู่ด้านนอกนี่บอกโดนน้ำโดนฝนไม่ได้ กรองอากาศของโรแลนแซนแล้วก็กล่องกล่องนี้เขาเรียกว่าเป็นกล่องจูน ที่สำหรับ รถฮาร์เลย์ถ้าใส่ท่อกรองแล้วถ้าไม่เปลี่ยนกล่องเนี่ยรถมันจะรอบเดินจะไม่ smooth แล้วเสียงมันจะไม่ค่อยแบบดับดับจะดับจะดับอย่างนี้ครับ พูดได้ว่าท่อกรองกล่องท่อของ Vance and Hines อันนี้เป็นรุ่น Mini Garnet แล้วก็ อ่านี่ครับ ไล่ถ้าเป็นไล่ performance ก่อนเนาะ ก็คือหัวสายหัวเทียนแต่งสำหรับปรับ ใส่กล่องแล้วก็หัวเทียนแต่ง อ่าและที่แต่งไปอีกนะก็จะเป็นอ่าที่ครอบเห็นชัดๆเลยจะเป็นนี่ ที่ครอบ ไฟหน้า ปลอกแฮนด์ ซึ่งแล้วก็นี่ครับ ฝาครอบถังน้ำมัน แต่ที่กำลังจะเปลี่ยนใหม่ก็คือจะเป็นท้ายสั้นสั่งสั่งตัดใหม่แล้วก็ฝาดอบี้ อันนี้ฝาบอบี้กับฝา timer ฝั่งนู้นครับ แล้วบางแล้วก็จะเป็นล้อ ล้อ bespoke แบบนี้ไม่กี่อย่างครับ แล้วก็ดูขอบโช้ค อ่ะได้ครับน้องมัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงกัน
มัดก็ ลองนั่งดูเลยกันครับ มัดหน้ามั่งแล้วลองสตาร์ทดูเดี๋ยวนะโอเคเราให้
ไม่กล้าไม่กล้าขับหรอกนะครับผมแต่สตาร์ทให้ดูเฉยๆนะครับผม
ไม่ไม่ อ่า เอากดไปขึ้นนั่งเลยครับสบายเลยอันไหนอ่าอันนี้ครับอันนี้ครับอ่าอันนี้เหรอกดล่างก่อน
อันเนี้ย
อ่า ถ้าเกียร์ว่าง อ่าลองนั่งเลยลองนั่งเลยมันไม่ลองละแล้วตอนนี้ก็นี่ครับ
พระเจ้าตายเถอะ โอ้ เอาเรื่องว่า
ไปไป
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเข้านี่เลยครับคนคนอยู่เยอะ
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะครับอ่ะแล้ว อ่าของพี่นี่บอกมาเป็นอ่าฮาร์เลย์เดวิดสันปีสิบเก้าครับปีสองพันสิบเก้า ก่อนจะเป็น gen ใหม่ ก็จะมีเขาเรียกทรง Sportster มันจะแบ่งเป็นสามรุ่นหลักๆเลยฮาร์เลย์คือ Sportster Softail ที่รองแล้วก็ Touring Touring อาจจะเห็นกันบ่อยเรียกกันไอ้หน้ากากปลาดุกเนี่ย บางคนฮาร์เลย์อาจจะงงว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างตระกูลไหนบ้างครับ เนี่ยคร่าวๆแล้วครับ
คร่าวๆกันเนาะ
ใช่ครับต้องมัดนะมาปิดรายการมาปิดอันนี้ครับ
เอาปิดรายการ
มามามา
เอาแค่นี้ก่อนครับผมพอได้ลงพอได้ลงคลิป
พอที่ลง <laughs> มาแบบม้วนๆมาแบบนี้เลยก็
ยังไม่ได้ถ่ายพี่แจ็คเลยเออให้พี่แจ็คปิดคลิปให้ก็ได้
ไม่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 เป็นไร
เฮ้ย ให้ถ่ายหน่อยนิดนึง
สวัสดีครับ
เอาพี่แจ็ครู้สึกยังไงวันนี้น่ะ
เหนื่อยครับ
เออ
เปลืองค่าน้ำมันด้วยครับน้ำมันแพง
เหนื่อย
เติมเก้าหนึ่งเติมเก้าหนึ่ง
เตรียมอะไร
E ยี่สิบครับ
ยี่สิบอืม
ของ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F ปีสองพันสิบครับ
เอารีวิวหน่อย
ไม่รีวิวครับ ไม่รีวิวอะรถคันนี้ยังไม่หัด
คน
<laughs> เอาโอเคโอเคเอาปิดคลิปให้น้องหน่อยพี่อ้วน
ล้างเลย เออ อ่า
อ่ะสองคนแหละ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
มัดก้า
อะไร
channel
มัดก้า Channel นะครับ
อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
หนุ่มสัก
ทีมงาน
ได้ทำคลิปวิดีโอนำเสนอรถจักรยานยนต์หรือสถานี่ที่เที่ยวต่างๆนะครับ
น
อ่า แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ
โอเค
โอเค ขอบคุณมากครับ
เอาเพจพี่อ้วนอะไรนะ
ไบเกอร์ชวนเที่ยวครับผม
อ่า นี่ไบเกอร์ชวนเที่ยวนะครับผม
อ่า ไบเกอร์ชวนเที่ยว
เป็นเพจนะครับผม bye เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วย
สวัสดีครับ
ครับ